วันนี้แม่บ้านทำปลาสีเสียดแดดเดียวค่ะ หมักแบบนี้อร่อยหอมกลมกล่อม ทานกับมะม่วงยำค่ะ ปลาสีเสียด เนื้อใกล้เคียงกับปลาอินทรีค่ะ ใครจะใช้ปลาอินทรีก็ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ปลาสีเสียด หรือปลาสละ พ่อบ้านตกมาได้จากทะเลนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ได้ประมาณ สอง กิโลกรัมค่ะ ให้พ่อบ้านหั่นนะคะ เพราะว่ากระดูกเขาแข็งมากๆ เนื้อปลาใกล้เคียงกับปลาอินทรีเลยค่ะ สีชมพูสดมากๆเลยค่ะ จากทะเล เกลือป่น ห้า ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปริมาณให้พอท่วมปลาค่ะ คนให้เกลือละลายดีค่ะ ทยอยนำลงล้างค่ะ ล้างเบามือนะคะ ปลาค่อนข้างเนื้อละเอียดนุ่มมากๆค่ะ ล้างเบาๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ถูเบาๆ ทยอยนำลงล้างนะคะ จนหมด เสร็จแล้วนำไปล้างน้ำสะอาด สองถึงสาม น้ำค่ะ แล้วพักไว้ให้สะเด็ดน้ำเลยค่ะ น้ำตาลมะพร้าว หรือน้ำตาลปี๊บนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะ ปรับรสเพิ่มตามชอบนะคะ น้ำปลาค่ะ ห้าร้อย มิลลิลิตร น้ำเปล่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ นำขึ้นตั้งไฟ รอให้เดือดค่ะ นี่ค่ะ พอเขาเดือดดีแล้วก็ปิดไฟ พักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ นำน้ำที่ผสมไว้มาเทใส่ให้ท่วมปลาค่ะ แล้วปิดฝานำเข้าตู้เย็นทิ้งไว้หนึ่งคืนค่ะ ครบหนึ่งคืนแล้วค่ะ ปริมาณที่ได้หลายกล่องค่ะ แม่บ้านนำมาให้ดูเพียงเท่านี้ค่ะ นำปลาขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปตากแดดกันค่ะ นี่ค่ะ นำขึ้นจนหมดเลยนะคะ นำมาวางบนตะแกรง หรือว่าใครมีที่ตากปลาเค็มนะคะ ที่เป็นสีเขียวๆ ที่เป็นแขวนก็ใช้ได้ค่ะ ถ้าแดดดีตากเพียงครึ่งวันก็ได้แล้วค่ะ ตากให้แห้งนะคะ คอยดูและคอยกลับด้านด้วยนะคะ วันนี้แดดไม่ค่อยดีค่ะ ปลาแห้งได้เท่านี้ค่ะ เรามาลองทอดดูค่ะ นำมาทอดไฟอ่อนค่อนไปทางกลางนะคะ สีเข้มไปสักหน่อยค่ะ นี่ค่ะ แต่ก็ดูน่ากินนะคะ ตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ เสร็จแล้วเราไปทำมะม่วงยำกันค่ะ มีมะม่วงสับ หอมแดงซอย พริกขี้หนูซอย ปรุงรสด้วยน้ำตาล น้ำปลา มะนาวค่ะ ชิมรสปรุงตามชอบเลยค่ะ เรามาจัดเสิร์ฟกันเลยนะคะ กลิ่นหอม น่ากินสุดๆเลยค่ะ กลืนน้ำลายเลยนะคะ จัดเสิร์ฟกับมะม่วงยำค่ะ แซ่บ ลองไปทำกันดูค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้า เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ